บ้านนิยายภูมิใจเสนอ นิยายชีวิตรัก ความแค้นและการต่อสู้ เรื่อง เสือใบ โดยปออินทรปาลิต ตอนเผชิญตัวปลอมตอนที่2
เสียงรองเท้ากระทบพื้นที่ตั้งอยู่นอกห้อง ถึงแม้บุหรงจะไม่เห็นตัว หล่อนก็ทราบว่า เจ้าของฝีเท้านี้คือจอมโจรผัวรักของหล่อนนั่นเอง เมื่อบุหรงเงยหน้าขึ้นจากแจกันดอกไม้สด ขุนโจรเดินปราดเข้ามาในห้อง
ทำอะไรจ๊ะบุหรง
หล่อนยิ้มให้เขา แววตานั้นเต็มไปด้วยความสุข เปลี่ยนดอกไม้ในแจกันนี่ค่ะ เสือใบหัวเราะ กวาดสายตามองไปรอบๆห้อง ซึ่งเป็นระเบียบเรียบร้อยงามตา
ตั้งแต่ย้ายจากสวนบางกรวย พาบริวารของเรามาซื้อบ้านอยู่ที่นี่ รู้สึกว่าหนูเอาใจกับหน้าที่แม่บ้าน ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยตลอดวัน
พูดพลางเดินมาที่หน้าต่าง แหวกม่านบังตาออก มองไปทางหลังบ้าน ขบวนรถไฟนครราชสีมากรุงเทพกำลังแล่นผ่านไป มองแลเห็นถนัด วันนี้เวรใครทำอาหารคะพี่ใบ
เวรเจ้าชาญ แต่ว่าสิริเขารับอาสาทำเอง
อ๋อ คุณสิริแกทำกับข้าวเก่งเหมือนกันล่ะค่ะ ฝีมือแกงเผ็ดเนื้อของแก ใครๆก็ต้องชมเปาะ
แต่ถ้าให้พี่ทำ
และเสือใบก็หัวเราะ
<laughs> น่ากลัวจะไม่มีใครกิน
หล่อนพยักหน้า หนูกินค่ะ หนูกินของหนูคนเดียว เขาเดินเข้ามาหาหล่อน กางมือทั้งสองออกแล้วพยักหน้า บุหรงโผล่เข้าสู่อ้อมแขนของเขา มันอบอุ่นเป็นสุขอย่างยิ่ง ขุนโจรก้มลงจูบเรือนผมของหล่อนแผ่วเบา
บุหรงแต่งตัวไปธุระให้พี่สักครู่ได้ไหม หนูคงกลับมาทันเวลารับประทานอาหารเย็นพอดี
แม่สาวงามขมวดคิ้วย่น พี่ต้องการอะไรเหรอคะ จะให้หนูไปไหน ประตูน้ำหรือว่าบางลำพู เขายิ้มให้หล่อน ดึงหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งในกระเป๋ากางเกงออกมาคลี่ออก แล้วส่งให้บุหรง
ไปพบกับใครคนหนึ่งตามตำบลบ้านนี้ อ่านดูสิจ๊ะ
และเขาก็ชี้มือลงในประกาศแจ้งความท้ายหน้าสี่ มีข้อความพาดพิงถึงเขา บุหรงอ่านข้อความด้วยความสนใจยิ่ง ข้าราชการบำนาญคนหนึ่งกำลังถูกผู้มีอิทธิพลคุกคาม จึงใคร่จะขอพบเสือใบ เพื่อขอความกรุณาให้ช่วยเหลือ โปรดไปพบได้ที่บ้านเลขที่ 6889 ถนนศรีอยุธยา ตอนพญาไท พี่ใบเชื่อเหรอคะว่า ประกาศเนี้ย เจ้าของประกาศต้องการพบพี่ด้วยความสุจริตใจของเขา คุณโจรสั่นศีรษะ
ไม่เชื่อหรอกหนู มันอาจจะเป็นกับที่ตำรวจดักพี่ก็ได้ จึงขอให้หนูไปที่บ้านนี้ ในฐานเป็นผู้แทนของพี่ ในกรุงเทพไม่มีใครรู้จักหนูหรอก ถึงแม้ว่าหนูจะเพลี่ยงพล้ำถูกจับ หนูก็แก้ตัวได้ว่าหนูได้รับเงินสินจ้างจากพี่ แต่ว่าถ้าตำรวจวางกับดักพี่จริงๆแล้ว เขาคงต้องการตัวของพี่มากกว่าผู้แทนของพี่ ไปได้ไหมหนู
หล่อนรีบรับคำทันที พี่ใช้หนูแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะที่หนูทำไม่ได้ เขาก้มลงจูบหล่อนอย่างรุนแรง
นี่ ต้องจูบอย่างนี้ ช่างพูดดีนัก
บุหรงยิ้มเอียงอาย บอกหนูสิคะ จะให้หนูทำยังไงบ้าง เขาจูงมือหล่อนพามานั่งบนโซฟาตัวเดียวกับเขา ยกมือขวาประคองกอดบุหรงไว้
พี่ต้องการให้หนูไปพบกับเจ้าของประกาศนี้ และแสดงตัวให้เขาทราบว่าหนูเป็นตัวแทนของพี่ ไต่ถามความประสงค์เขาดูว่า เขาจะให้พี่ช่วยเหลืออะไรบ้าง หนูจะต้องใช้ไหวพริบและปฏิภาณของหนู พิจารณาดูให้ตระหนักแน่ว่าเจ้าของประกาศนี้มีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า ถ้าหากว่าเขาเดือดร้อนจริงๆพี่ก็ยินดีจะให้ความช่วยเหลือเขา บุหรงคงเข้าใจความประสงค์ของพี่ดีแล้ว
ค่ะ อย่างนั้นหนูจะเตรียมตัวไปเดี๋ยวนี้นะคะ เขายกมือตบศีรษะหล่อน
ขอให้โชคดีและปลอดภัย
บุหรงเอียงแก้มขวาให้เขาจูบแล้วหัวเราะ ผุดลุกขึ้นเดินมาที่โต๊ะเครื่องแป้ง เตรียมแต่งตัวไปธุระให้ขุนโจรผัวรักของหล่อน ในครึ่งชั่วโมงนั่นเอง บุหรงก็มาปรากฏขึ้นที่บ้านเลขที่ 6889 เกือบถึงหัวถนนศรีอยุธยาตอนพญาไทมันเป็นเรือนบังกะโลชั้นเดียวที่สร้างใหม่ มีอาณาเขตกว้างขวาง มีรั้วรอบขอบชิด บุหรงผ่านประตูเล็กเดินเข้าไปในบ้านซึ่งอยู่ข้างจะเงียบเหงา หล่อนบอกความประสงค์กับสาวใช้คนหนึ่งว่า หล่อนต้องการพบหลวงประกอบสารบัญเจ้าของบ้านนี้ ซึ่งหล่อนแลเห็นแผ่นป้ายทองเหลืองที่ประตูใหญ่ สาวใช้เชิญบุหรงขึ้นไปบนตึก และพาเข้าไปในห้องรับแขก หล่อนนั่งรออยู่เกือบ10 นาที ชายชรารูปร่างผอมบางคนหนึ่ง หน้าเสี้ยม ผิวเนื้อค่อนข้างดำคล้ำ แต่งกายลำลองอย่างอยู่กับบ้าน ก็เข้ามาในห้องรับแขก บุหรงกระพุ่มมือไหว้สุภาพบุรุษผู้นี้ทันที สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับ
แล้วเขาก็เดินมาทรุดตัวนั่งบนเก้าอี้นวมตัวหนึ่ง
ผมคือหลวงประกอบสารบัญผมคิดว่าผมไม่เคยรู้จักคุณมาแต่ก่อนเลย คุณมีธุระอะไรเกี่ยวกับผมเหรอ
บุหรงนึกในใจว่า บุคลิกลักษณะของหลวงประกอบไม่มีสง่าราศีเสียเลย ใบหน้าดำคล้ำและเสียงที่พูดก็ห้วนๆอย่างไรชอบกล ดิฉันมาพบท่านในฐานที่ดิฉันเป็นผู้แทนของเสือใบค่ะ หลวงประกอบลืมตาโพลงแววตาเป็นประกายแจ่มใส จ้องมองดูบุหรงด้วยความตื่นเต้น
เสือใบ คุณเป็นผู้แทนของเสือใบ
ค่ะถูกแล้ว เขาขอให้ดิฉันมาพบกับท่านเพื่อไต่ถามความประสงค์ของท่านที่ต้องการพบตัวเขา หลวงประกอบกระพุ่มมือขึ้นเหนือศีรษะ
เจ้าประคุณคุณพระคุณเจ้าโปรดผมแล้วผมลงประกาศในหน้าหนังสือพิมพ์อย่างเสี่ยงโชคครับคุณไม่นึกเลยว่าเสือใบเขาจะสนใจกับการประกาศของผม ความจริงอะนะ ผมควรจะไปพบตัวเขาเองแต่ผมไม่ทราบว่าเขาอยู่ที่ไหน ประทานโทษ คุณอยู่บ้านเดียวกับเขาหรือครับ
บุหรงหัวเราะ <laughs> ไม่ได้ค่ะ แต่ดิฉันเป็นญาติห่างๆคนหนึ่ง คุณหลวงโปรดเล่าเรื่องของคุณหลวงให้ดิฉันฟังเถอะค่ะ ดิฉันจะได้ไปบอกให้เขาทราบ หลวงประกอบถอนหายใจหนักๆ
เรื่องของผมเลยครับ คุณกรุณาไปบอกเสือใบเถอะครับว่าผมกำลังถูกนักเลงผู้มีอิทธิพลคนหนึ่งขู่เข็นผมให้ขายที่และบ้านนี้กับคนต่างด้าวคนหนึ่ง ซึ่งผมรู้ดีว่ามันต้องการใช้สถานที่แห่งนี้เป็นสำนักพิมพ์ธนบัตรปลอม ชีวิตผมกำลังอยู่ในระหว่างอันตราย ผู้ที่จะช่วยผมได้ก็มีแต่เสือใบคนเดียวเท่านั้น ผมอยากจะพบเขาครับ จะได้เล่ารายละเอียดให้เขาฟัง
บุหลงพยายามซักถามต่อไปอีก ในที่สุดหล่อนก็กล่าวกับหลวงประกอบ คืนนี้คุณหลวงว่างไหมคะ
โอ้ว่างครับ
บุหลงยิ้มให้เขา ดีแล้วค่ะ ดิฉันจะให้พี่ใบมาพบกับคุณหลวงที่นี่เวลา 20 นาฬิกาตรง คุณหลวงขัดข้องไหมคะ หลวงประกอบลืมตาโพลง
โอ้ยทำไมขัดข้องล่ะครับ ในเมื่อเสือใบจะกรุณาช่วยเหลือผมโปรดกรุณาอ้อนวอนเขาให้มาพบกับผมให้ได้นะครับผมจะไม่ลืมพระคุณเลย
สาวใช้ของหลวงประกอบถือถาดใส่แก้วน้ำผลส้มเดินเข้ามาในห้องรับแขก การสนทนาหยุดชะงักลงเพียงชั่วขณะ บุหรงได้ซักถามอะไรอีกเล็กน้อยแล้วหล่อนก็ลากลับ ดิฉันกราบลาคุณหลวงแล้วค่ะ ถ้าหากว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นทางพี่ใบ คืนนี้พี่ใบก็คงจะมาพบคุณหลวงในเวลา 2 ทุ่มตรง แล้วหล่อนก็ประนมมือไหว้เขา ลาละค่ะ หลวงประกอบรีบรับไหว้ทันที
โอ้ครับขอบคุณมากครับ
เจ้าของบ้านลุกขึ้นพาแขกของเขาออกมาส่งหน้าเรือน ยืนมองดูอยู่จนกระทั่งบุหรงออกไปพ้นบ้าน กริยาท่าทางของหลวงประกอบเปลี่ยนแปลงไปเป็นคนละคน เขาหมุนตัวกลับเดินเข้าไปในห้องกลาง หลวงประกอบสารบัญ เขาคือสิบตำรวจโทบุญรอดแห่งสันติบาล ก็เผชิญหน้ากับหนุ่มเจ้าของใบหน้าคมคายร่างสูงใหญ่คนหนึ่ง
วิเศษมากบุญรอด ให้ตายเถอะวะ บทบาทของลือราวกับว่าลือเป็นเตี่ยของอัวอย่างนั้นแหละ ไอ้ใบติดกับอัวแน่ๆ ไหน ขอจับมือหน่อยเถอะวะ อัวแอบฟังอยู่ในห้องนี้ตลอดเวลา พอใจลือมากเลย
สิบตำรวจโทบุญรอดยิ้มแห้งๆยื่นมือให้ร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์
ถ้าหากว่าคุณหลวงคุณพ่อของผู้กองกลับมาจากเชียงใหม่ ทราบว่าเล่นอุตริปลอมตัวเป็นท่านก็น่ากลัวว่าผมคงไม่แคล้วถูกเตะ
เขาพูดพลางหัวเราะ
<laughs> ผมเคยมาขอเงินท่านใช้บ่อยๆเห็นจะต้องเจอตะพดคราวนี้เอง
พยัคฆ์ร้ายแห่งสันติบาลอมยิ้ม
<laughs> แกรีบกลับไปกองเดี๋ยวนี้
เขาพูดอย่างเป็นงานเป็นการ
รีบไปนำพวกเราที่ฉันสั่งเตรียมพร้อมไว้ทั้ง12คนเดินทางมาที่นี่โดยเร็ว แล้วโทรศัพท์ไปที่บ้านถนนวิทยุบอกเมียฉันด้วยว่า วันนี้ฉันมีธุระมาบ้านคุณพ่อกว่าจะกลับก็คงจะดึกมาก ถ้าเขาจะไปเต้นรำที่สวนอัมพรก็ให้เขาไปกับน้องชายของเขา
ครับผมจะไปเดี๋ยวนี้
สิบตำรวจโทบุญรอดรับคำสั่งเดินก้มตัวผ่านร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์เข้าไปทางหลังบ้าน ร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์ปลื้มปิติอย่างที่สุด เขาจะจัดตำรวจซุ่มเรียงรายไว้ในเขตบ้านบิดาของเขา ถ้าหากว่าเสือใบเข้ามาในบ้าน เขาก็จะใช้วิธีจับตาย ซึ่งคงไม่ยากลำบากอะไร และนั่นย่อมหมายถึงความดีความชอบในหน้าที่ราชการอันสำคัญยิ่งของเขา พอตกค่ำ ถนนศรีอยุธยาก็ถูกปกคลุมด้วยความมืด และตำบลนี้ค่อนข้างเปลี่ยวมากไม่ใครจะมีผู้คนสัญจรไปมา ก่อนเวลา 20 นาฬิกาเล็กน้อย รถยนต์เก๋งค่อนข้างเก่าคันหนึ่งเลี้ยวขวามือมาจากพญาไทมุ่งตรงมาตามถนนศรีอยุธยา ร่างอันตะคุ่มตะคุ่มตอนหน้ารถทั้งสองคนนั้นคือขุนโจรกับเมียรักของเขานั่นเอง เสือใบกำลังจะติดกับพยัคฆ์ร้ายของสันติบาลณ บัดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ 12 คนพร้อมด้วยอาวุธปืนยิงเร็วทันสมัยได้เรียงล้อมรอบบ้านหลวงประกอบแล้ว ในบังคับบัญชาของร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์ลูกชายของท่านเจ้าของบ้านนี้ เมื่อมอริสเก๋งแล่นเข้ามาใกล้จะถึงจุดหมายบุหรงพูดกับเขา หยุดตรงนี้แหละค่ะพี่ใบ นั่นบังกะโลทางขวามือนั่นแหละค่ะบ้านหลวงประกอบ มอริสเก๋งหยุดนิ่งริมถนน ขุนโจรปิดสวิตช์ไฟฟ้าและเครื่องยนต์ ก่อนที่เขาจะพูดอะไรกับเมียของเขา เสือใบก็แลเห็นใครคนหนึ่งเดินปราดมาที่รถ จอมโจรกระชากรีวอลเวอร์ในซองออกมาเตรียมพร้อมทันที
นายครับ
ชายผู้นั้นเสียงสั่นเครือ เสือใบขมวดคิ้วย่น
แกเป็นใคร
เขาถามห้วนที่สุด
ผมไอ้นกเล็กของนายไงล่ะครับ
เขานึกออกทันที สมุนโจรที่เขารักใคร่คนหนึ่งชื่อพันมีฉายาที่เขาตั้งให้ว่าไอ้นกเล็ก เพราะช่างพูดเคยร่วมเป็นร่วมตายกับเขาเมื่อครั้งรังใหญ่ของเขาอยู่ในป่าลพบุรี ต่อมาพันขอลาออกเพื่อกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีแล้วพันก็ลงมากรุงเทพไม่ได้พบปะกับเขาปีเศษแล้ว
ไอ้นกเล็ก
ขุนโจรร้องขึ้นดังๆ
ข้าจับเองได้แล้วไอ้น้องชาย ไปยังไงมายังไงกันวะมืดๆอย่างนี้ทำไมเองจำข้าได้
พันเปิดประตูตอนหลังก้าวขึ้นมานั่งในรถทันทีและพูดโดยเร็ว
อย่าเพิ่งถามอะไรผมรีบไปจากที่นี่โดยเร็วที่สุดชีวิตของนายกับนายผู้หญิงกำลังอยู่ในระหว่างอันตรายครับ
วิตาย บุหลงร้องขึ้นดังๆ เสือใบทราบทันทีว่าหลวงประกอบวางกับดักเขา เขารีบสตาร์ทรถนำมอริสเก๋งออกแล่นไปจากที่นั้นอย่างรวดเร็ว นกเล็กชะโงกหน้าออกมาข้างหน้า
ผมมารอนายตั้งแต่หัวค่ำนะครับใจไม่สบายเลย ทำเป็นคนตกปลายืนตกปลาอยู่หน้าบ้านหลวงประกอบเพื่อจะคอยรายงานข่าวร้ายให้นายทราบ ถ้าหากว่านายขืนเข้าไปในบ้านนั้นแล้วก็สันติบาลตั้งเกือบ20 คนต้องเล่นงานนายแน่ๆเชียวครับ
เขาฟังอย่างสนใจแต่ไม่ได้ตื่นเต้นตกใจอะไรเลย
เอ็งรู้ได้อย่างไรว่าในบ้านเขาวางกับดักข้า
รู้สิครับนายผมทำงานเป็นช่างเรียงพิมพ์อยู่ที่หนังสือพิมพ์หลักเมือง ร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์เข้าไปหาคุณพินิจ ผมนำกาแฟยกไปให้ได้ยินคุณเกรียงศักดิ์เขาบอกคุณพินิจว่าเขาจะวางกับดักเสือใบ ผมก็เลยแอบฟังอยู่ข้างกองกระดาษ จึงทราบว่าคุณเกรียงศักดิ์จะลงประกาศหนังสือพิมพ์ขอพบนายที่บ้านนั้น และจะนำตำรวจซุ่มไว้เล่นงานนาย ผมยังจงรักภักดีต่อนายอยู่เสมอเชียวครับ เมื่อนายของผมจะเป็นอันตรายเสียรู้เขา ผมก็ต้องช่วยเหลือ ผมมาเฝ้ารอนายอยู่ที่นี่2 คืนแล้วตั้งแต่วันลงประกาศขอพบนายคือเมื่อคืนวานนี้
ขุนโจรยิ้มเล็กน้อย เอื้อมมือขวายื่นมาข้างหลังและบีบมือสมุนเก่าของเขาด้วยความซาบซึ้ง
นกเล็ก เอ็งกตัญญูต่อข้ามาก ข้ารอดอันตรายครั้งนี้เพราะเอ็ง ร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์เนี่ยข้ารู้ดีว่าเขาเป็นนายตำรวจผู้มีชื่อเสียงที่สุดในการปราบโจร เขาเป็นผู้พิชิตเสือร้าย เขาคงจะใช้วิธีจับตายกับข้า แต่แล้วเอ็งก็ช่วยข้าไว้ได้ไอ้นกเล็ก ข้าไม่ยอมให้เอ็งกลับไปเป็นช่างเรียงอีกแล้ว เอ็งจะต้องเป็นไอ้นกเล็กของข้าอีกต่อไป
เจ้าพันกราบลงบนบ่าเขาและกราบลงบนบ่าบุหรง
ผมยินดีมากเชียวครับ ที่ผมได้มีโอกาสรู้จักกับนายผู้หญิงคนใหม่ของผม และผมก็พร้อมแล้วที่จะรับใช้นายต่อไป
คำว่านายผู้หญิงคนใหม่กระเทือนใจบุหรงทันที แต่เธอคงจะไม่รักฉันเหมือนกับคุณพิไลวรรณนายผู้หญิงคนเก่าของเธอหรอก
แล้วกัน
คุณโจรอุทานขึ้นดังๆ
ไอ้นกเล็กนี่ปากพล่อยจริงเว้ย
พูดจบเขาก็หัวเราะหันมาทางบุหรง
หึงหรือเปล่า
ไม่รู้
นั่นแน่ อย่างนี้แหละไหมล่ะ พี่ให้มาพบกับหลวงประกอบเพื่อดูอากัปกิริยาของเขา แต่หนูกลับไปบอกว่าไม่มีอะไรพิรุธ ควรมาพบได้เกือบเป็นม่ายแล้วละสิถ้าไอ้นกเล็กไม่มาดักพบบอกให้รู้ซะก่อน พี่ขืนเข้าไปก็ถูกยิงปรุไปเท่านั้น
บุหรงหายหน้าบึ้งทันทีเมื่อนึกถึงความตายของเขา อย่าโกรธหนูเลยนะคะ หนูก็ได้สังเกตแล้วไม่เห็นมีอะไรควรสงสัยเขา โชคชะตาของพี่ยังดีอยู่ค่ะ เราควรจะขอบใจ นกเล็กให้มาก เสือใบพยักหน้าช้าๆ
ประเดี๋ยวสัก4 ทุ่มพี่จะแอบไปหาคุณเกรียงศักดิ์สักหน่อย แต่จะกลับไปบ้านพักของเราก่อนชวนคุณสิริไปด้วย
บุหรงยกมือจับแขนเขา พี่จ๋า อย่าฆ่าเขาเลยนะคะเขาทำตามหน้าที่ของเขา
เอาใครบอกเล่าว่าพี่จะฆ่าคุณเกรียงศักดิ์ พี่ไม่เคยทำร้ายเจ้าพนักงานเลยเว้นแต่จำเป็นต้องต่อสู้เอาตัวรอด
เจ้าพันพูดเสริมขึ้น
นายจะไปทำไมครับ
ฮะ ข้าจะแสดงความยินดีกับเขานะสิว่าอุบายของเขามันตื้นนัก แล้วก็ข้าจะคุยกับเขาให้สนุก อยากจะดูซิว่าเสือร้ายแห่งสันติบาลจะเยือกเย็นเหมือนกับข้าไหม ไปไอ้นกเล็ก ข้าจะพาเองไปสำนักของข้าบริวารของข้ามีอยู่12 คนเท่านั้นแต่รุ่นเดียวกับเองทั้งนั้น
มอริสเก๋งแล่นฝ่าความมืดไปอย่างรวดเร็ว นำท่านผู้อ่านมาที่ถนนวิทยุในตอน 23 นาฬิกา บ้านบังกะโลหลังหนึ่งซึ่งเป็นบ้านหลังเล็กๆและมีเนื้อที่จำกัด ติดต่อกับโรงแรมของชาวต่างประเทศแห่งหนึ่งนั้น คือบ้านของร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์กุลเสนานั่นเอง พยัคฆ์ร้ายแห่งสันติบาลเพิ่งกลับมาจากบ้านบิดาของเขาที่ถนนศรีอยุธยาเมื่อสักครู่นี้ เขากับตำรวจในบังคับบัญชาซุ่มซ่อนอยู่จนกระทั่ง 22 นาฬิกาจึงหมดความพยายาม อนุญาตให้ตำรวจในบังคับบัญชาของเขากลับไปพักผ่อนได้ เกรียงศักดิ์เชื่อว่า เสือใบคงหวาดระแวงภัยจึงไม่กล้าไปที่บ้านบิดาของเขาตามนัด เมื่อเขามาถึงบ้าน คนรับใช้คนหนึ่งรายงานให้เขาทราบว่า นิตยาเมียรักของเขากำลังสนุกสนานกับน้องชายของหล่อนที่สวนอัมพร นิตยาโทรศัพท์มาว่า หล่อนได้พบกับคุณแม่ของหล่อนที่งานคุณหญิงศรี คุณหญิงศรีอยากจะพบเกรียงศักดิ์ กลับมาถึงบ้านก็ให้รีบไปที่สวนอัมพรทันที
ฉันจะไปยังไงกันตาคง เสื้อกางเกงสากลในตู้มันต้องรีดกันซะก่อนจึงจะใช้ได้ แล้วพาเขาไปตั้ง5 ทุ่มแล้ว
ชายชรายิ้มให้เขา
ก็คุณไม่ได้ไปเต้นรำแต่งฟอร์มไปก็ได้ครับ
เออจริงของแกสินะ บอกชาวอ้อนชงกาแฟร้อนๆให้ฉันดื่มสักถ้วยเถอะ ว่า หัวเสียจริงเว้ย วันนี้ถ้าไอ้ใบมันไปที่บ้านคุณพ่อแล้วก็ ป่านนี้ไอ้ใบก็คงถูกยิงเป็นศพไปแล้ว
เกรียงศักดิ์เข้าไปในห้องนอนของเขา นายคงชายชรารีบไปบอกสาวใช้และลงไปข้างล่างเพื่อทำการเช็ดฝุ่นละอองรถยนต์เก๋งคันเล็กของเกรียงศักดิ์ พยัคฆ์ร้ายแห่งสันติบาลนั่งพักผ่อนอยู่ในห้องของเขา สักครู่สาวใช้ก็นำกาแฟมาให้ เขาอนุญาตให้สาวใช้กลับไปนอนได้ และเมื่อเกรียงศักดิ์ดื่มกาแฟหมดถ้วยแล้ว เขาก็เดินไปที่อ่างล้างหน้าเปิดก๊อกล้างหน้าฟอกสบู่ ต่อจากนั้นเขาก็กลับมาหน้าโต๊ะแต่งตัวหยิบผ้าขนหนูสีฟ้าเช็ดหน้าปากก็ครางเพลงเบาๆเขาดึงปืนพกที่เหน็บไว้ใต้เข็มขัดออกมาวางไว้บนหลังตู้ หยิบหวีพลาสติกเล่มหนึ่งขึ้นมาหวีผม อดที่จะนึกถึงเสือใบไม่ได้ ยังไม่ทันจะหวีผมเสร็จเรียบร้อยเขาก็สะดุ้งเฮือกสุดตัวเมื่อแลเห็นประมุขแห่งกองโจรเชิ้ตดำแต่งเครื่องแบบครบครันปรากฏอยู่ในกระจก ขุนโจรกำลังก้าวข้ามหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนของเขา เกรียงศักดิ์นึกว่าอุปาทานทำให้ในตาของเขาฝาดไป พยัคฆ์ร้ายหันควับมาทางจอมโจรแล้วเขาก็ตกตะลึงพรึงเพริด ปากกระบอกรีวอลเวอร์ 9 มิลลิเมตรทั้งสองกระบอกจ้องมาที่ระดับหน้าอกของนายตำรวจหนุ่ม ใบหน้าของเสือใบยิ้มแย้มแจ่มใส เขาพูดอย่างสุภาพที่สุด
สวัสดีครับผู้กอง ผมต้องขอโทษที่บุกเข้ามาทางหน้าต่าง อ้าวอย่าขยับตัวนะครับ ปืนที่อยู่บนหลังตู้น่ะมันไกลระยะมือผู้กองมาก ผู้กองคงทราบดีว่าผมยิงปืนพกแม่นที่สุด ระยะแค่นี้แล้วก็ ผมรับรองว่าผู้กองจะไม่ได้ร้องแม้แต่คำเดียว ตะลุงแก่ๆกับสาวใช้ของผู้กองอีกคนหนึ่ง คนของผมคุมตัวไว้ในครัวเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเราไม่ทำอันตรายหรอกครับ แกแก่แล้ว แม่นั่นก็เป็นผู้หญิงด้วย
พูดจบเขาก็หัวเราะ
<laughs> ถอยไปนั่งที่เตียงนอนเถอะครับผู้กอง วันนี้ผมจะคุยกับผู้กองให้สนุกสักวัน ผู้กองจะได้รู้จักเสือใบดีขึ้น
ด้วยอำนาจปืนพกมันทำให้ร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์ต้องยอมจำนน และถอยไปนั่งที่เตียง ขุนโจรเก็บปืนพกไว้ในซองและเอื้อมมือยึดรีวอลเวอร์ของร้อยตำรวจเอกเกรียงศักดิ์ใส่กระเป๋ากางเกงของเขา เหมือนกับว่าบ้านนี้เป็นบ้านของเขาเอง เสือใบเดินไปนั่งบนเก้าอี้นวมตัวหนึ่งควงปืนพกเล่นอย่างคล่องแคล่ว ยั่วให้สันติบาลหนุ่มเดือดดาลอย่างที่สุด เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนหน้าค่ะ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานบ้านนิยาย สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ